ไอ้ช่างเดียแล้วชุดนี้ไม่ใส่ลูกฟูกันเหรอ
ไม่ใส่แล้วชุดนี้รื้อช่างโลขายแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวเอาชุดนู้นโชว์เลยบานเปิดคู่แบบใช้ CDQ หนึ่งฝั่ง
เรื่องนี้ว่ะเนี่ยได้ยินข่าวว่ากำลังดังเลยตอนเนี้ยเถ้าแก่อะเขาเพิ่งไปตัดราคาเจ้าอื่นมา
ไม่จริงมั้งร้านเราก็ออกจะใหญ่โตเวลาเถ้าแก่เขาเสนองานก็ไม่เห็นจะลดราคาให้ใครนะ ตัดราคานี่ไม่น่าใช่นะ
อืม วันนั้นน่ะผมนี่เต็มสองหูเลยผมไปซื้อของอ่ะ
รอเถ้าแก่มาถามก็ตรงๆเลย
ได้ล่ะ
เนี่ยเถ้าแก่มาพอดีเลยผมได้ยินข่าวมาครับเถ้าแก่ว่าเถ้าแก่เนี่ยไปตัดราคาช่างอื่นมาเพื่อให้ได้งานนั้น
ตัดราคาอะไรตัดราคาคืออะไรอ่ะ
ตัดราคาก็เสนอถูกกว่าไงอีกเจ้าหนึ่งเสนอ100,000เถ้าแก่ไปเสนอ90,000เขาก็เลยต้องเลือกเถ้าแก่ไง
มันจะไปตัดราคาได้ยังไงมันไม่ใช่อย่างนั้นช่างเดียก็เนี่ยอีกเจ้านึงเขาเสนอเท่าไหร่ผมจะไปรู้ได้ยังไงเจ้าของบ้านเขาไม่ได้บอกผมซะหน่อยผมก็แค่ดูแบบแล้วก็เสนอไปเจ้าของบ้านเขามีสิทธิ์เลือก แค่นั้นเองเขาก็เลือกเจ้าที่ดีแล้วก็ถูกกับเขา
อ๋อก็คือเสนอกันทั้งคู่และจริงๆแล้วการตัดราคาเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ตัดราคาก็อย่างเขามีช่างกระจกของเขาอยู่แล้วแล้วช่างกระจกเขาเสนอมา100,000
อืม
ส่วนเราเดินเข้าไปดุ่มๆแล้วก็ถามเขาว่าเนี่ยช่างอ่ะให้เท่าไหร่ให้100,000เราก็ยื่นไปเลย90,000อย่างเงี้ยมันตัดราคากันแต่สำหรับเราอ่ะไม่ใช่ เราก็เสนอตามเนื้องาน
แล้วถ้ามีคนมาเสนอต่ำกว่า90,000อีกอะ
<laughs> มันก็แล้วแต่เขาจะเลือกอะช่างเดียปล่อยเข้าไปเหอะแต่ผมอะคำนวณมาแล้วเส้นเอ่ยดำเนินงานเอ่ยค่าช่างอีกกำไรอีกมันก็ราคาประมาณนี้แต่ถ้าเขาจะถูกขนาดนั้นอะเขาไปลดกำไรตัวเองหรือเปล่า
หรืออาจจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ผมเห็นตามกลุ่มเลยไอ้พวกเนี้ยชอบมาตีต่ำๆแล้วก็ขอเบิกมัดจำเสร็จปุ๊บหายเงียบ
ก็เป็นไปได้นะ แล้วนี่ว่างงั้นไงเนี่ยมาถามอะไร mock up เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยดูนู่นน่ะพี่หยอยทำงานคนเดียวทำงานได้แล้วไปไปไปโอ้
เป็นไงเอาข่าวมาไม่ได้เรื่องเลยโดนด่าเลย
คนโดนด่าไม่ใช่ผมอะนะ